แม้จะเคยถอดเสื้ออวดซิกแพคโชว์หุ่น firm ๆในละครจนทำเอาสาวแท้สาวเทียมหัวใจละลายไปตามๆกันมาแล้วนะคะ แต่หนุ่มฮอต Nadech คูกิมิยะวัย ยี่สิบ ปี ก็ประกาศลั่นยังไม่พร้อมสลัดผ้าท้าลมร้อน ถ่ายแฟชั่นสุดเซ็กซี่รับซัมเมอร์นี้ค่ะ โดยยืนยันว่าไม่ใช่เพราะผู้ใหญ่สั่งห้ามนะคะ แต่เห็นว่าไม่เหมาะสมเพราะตนอายุยังน้อยค่ะ
คงคงยากอะครับ อืม
เป็นเพราะแบบผู้ใหญ่ห่วงหรือห้ามหรือยังไง
เพราะตัวผมเองฮะ
อืมอืม
เราคิดว่าเราเราคงไม่ถ่ายอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม
คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าด้วยสรีระหรือว่าด้วยร่างกายเนี่ยเราเราคิดว่าเราอายุน้อยกว่าด้วย แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องที่จะเหมาะสมที่ว่าเราจะไปถ่ายแบบนั้นนะฮะเพราะเราเนาะเป็นคนที่แบบว่ามีคนคอยแบบว่าจับตามองด้วย
นอกจากไม่ยอมเซ็กซี่เกินวัยแล้วนะคะ หนุ่ม Nadech ก็ยังไม่ยอมทิ้งการเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตอีกด้วยละค่ะ เพราะแม้จะมีเวลาเรียนน้อยกว่าเพื่อนๆ แต่เจ้าตัวก็พยายามเข้าเรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืมก็มีนะครับเราเราก็แบ่งเวลาไปเรียนด้วยครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าจะไม่ไปเลยแล้วก็เกรดออกมาดีไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าอาจารย์จะเข้าใจ แต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้แบบว่าช่วยเหลือหรือว่าเราเราเองก็ไม่ได้แบบว่าไป เอ่อเกาะแข้งเกาะขาอาจารย์อย่างนั้นไม่ใช่เพื่อน เป็นผู้มีพระคุณกับผมมาก <laughs> ต้องบอกงี้เลยเพื่อนช่วยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรียนเรื่องของงาน มีอะไรก็ถามเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนจะเป็นเป็นดีดีใจฮะที่แบบว่าเออมีเพื่อนดีๆอย่างเงี้ยฮะ
เอาจริงเอาจังทั้งเรื่องงานและเรื่องเรียนอย่างนี้นะคะ แฟนๆยิ่งเทคะแนนให้เกินร้อยเลยละค่ะ